เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้วสำหรับคลิปนี้สิพาพี่น้องมาเบิง เอาแมคโครมาดันนะครับชมจำมิดพี่น้องพี่ จำรอเลยครับ อ่าสำหรับคลิปนี้สิพามาเบิงครับการ์ตูนการ์ตูน การ์ตูนเสือซาครับพี่ มาแล้วครับมาแล้ว ครับมาดันเลยเนี่ยสุดยอดเลยครับการ์ตูนครับเองครับ สุดยอด อ่าเพิ่ง รับส้มไปพร้อมๆกันพี่น้อง ไปได้ไหมไม่ใช่ปัญหาครับ โอเค ผ่าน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  เปิดทางใหม่เลยดิเปิดใหม่เลยผู้ จมอีกแล้วพี่น้องจมอีกแล้วไปยังพันในฮอดเสครับ ทางขาดทางขาด เอาละครับไป ได้ไม่ได้อ่า สุดยอดเลย รถแรงรถแรง เปิดทางใหม่เลยพี่น้องเปิดทางใหม่ครับ แลนเส้นเก่าไ่ได้แล้ว จมจำมินแล้วครับ นี่ครับงานทอยงานทอยใกล้ๆพี่น้องไง นี่ครับงานทอยใกล้ๆ นิดเดียว บ่ไกลครับ ฮะ นี่ครับทอยระยะบ่ไกลพี่น้องแต่ดินมันบวมดิน ประมาณพันเที่ยวครับ ดินเลยบวมเริ่มบวมแล้วพี่น้องเนี่ย นี่ครับ โคแมคโครกำลังเปิดทางให้ครับ แต่มีสุดหล่อมาด้วยครับสุดหล่อครับเนี่ย สุดหล่อ อ่าเปิดทางแล้วพี่น้องเปิดทางแล้ว ผ่านฉลุยครับ ทีมงานเสียนงครับคือเก่า กับบรรยากาศ ใต้แสงตะเวนยามมื้อแลงแดดอ่อนๆพี่น้องเอ้ย งานทอยกินใกล้ๆนี่แหละครับไม่ต้องกินไกล ว้าว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้ว เดินทางเข้าสู่ นี่ครับจอดแล้วครับจอดแล้วพี่น้องจอดแล้ว หมดเวลาการทำงานแล้วครับ ห้าโมงแลงแล้วครับฮอดเวลาเลิกเวลา นี่ไง มาพบกับ คนขับครับนี่ การ์ตูนครับการ์ตูน การ์ตูนเสือซ่าครับ นี่แหละ กำลังจะลงมาครับบรรยากาศสุดยอดเลย ครับยามมื้อแลงแดดอ่อนๆ นะกับทีมงานของเซียนนงครับเซียนนง แมคโครซิ่ง นี่ไงอ๋อมีโซเฟอร์น้อยลงมานำอีก โอนครับ โซเฟอร์น้อยโซเฟอร์น้อยโอ้โหโอ้โหโอ้โห อ่านไงนั่นไงจะใครเล่า อ่านี่คือทีมงานของเซียนนงนะครับนะ ผู้ใดอยาก จกไข่จกหน้า หรือว่าอยาก มั่ง ต่อมั่งหยัง กะ ติดต่อมาได้นะครับทางเซียนนง แมคโครซิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อ ทางช่องปีเตอร์หรีด channal ครับ สุดท้ายนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ทีมงานกันมาหลายขนาดครับ พร้อมหน้าพร้อมตากันหลายขนาด อ่าสุดท้ายนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ